คุณแน่ใจได้อย่างไรว่าอากาศที่ใช้ร่วมกันไม่มีความเสี่ยง ชีวิตปกติของเราแวดล้อมด้วยคนที่ไอ จาม หรือการพูดคุย แล้วจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเราปลอดภัยจากเชื้อโรคที่ฟุ้งกระจายปะปนในอากาศ ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณคิดว่ามีกี่คนที่ใช้ทิชชู่ระหว่างการจาม มีกี่คนที่ใส่หน้ากากอนามัย แล้วมีกี่คนที่ใส่แบบถูกวิธี วิกฤตการณ์โควิดช็อกโลกในปี 2563 ทำให้เราตระหนักว่าโรคระบาดและโรคอุบัติใหม่เกิดถี่ขึ้น และมีแนวโน้มจะรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะโรคที่ติดต่อผ่านทางอากาศ เราทำความสะอาดมือและเช็ดพื้นผิวได้ด้วยแอลกอฮอล์ แต่เราจะลดปัจจัยเสี่ยงจากเชื้อโรคในอากาศตลอดเวลาได้อย่างไร วิธีการจัดการเชื้อโรคในปัจจุบันมีหลายวิธี แต่จากวิกฤตโควิด -19 ทำให้เราต้องคิดถึงการปกป้องที่มากกว่าเดิม โดยหลายวิธีเป็นแค่การกักหรือดักเชื้อโรค เช่นแผ่นกรองอากาศซึ่งไม่ได้ฆ่าเชื้อโรค และอาจทำให้เชื้อโรคไหลเวียนอยู่ในบริเวณห้อง หรือการใช้ระบบอะตอมออกซิเจนที่ไม่เสถียรในการฆ่าเชื้อโรค เช่นระบบโอโซนและระบบไฮดรอกซิลซึ่งเป็นการฆ่าและกำจัดเชื้อโรคพร้อมปฏิกิริยาทางเคมีต่อเนื่องที่อาจก่อสารระเหยที่เป็นพิษอันตรายต่อสุขภาพ ไม่เหมาะกับการใช้ตอนที่มีคนและสัตว์ และวิธีที่ใช้ฆ่าเชื้อโรคได้ดี แต่ใช้เฉพาะในโรงพยาบาล ซึ่งไม่สามารถสัมผัสกับคนได้ เนื่องจากเป็นอันตรายต่อสุขภาพ นั่นก็คือการใช้รังสี UVC ชนิดเปิด โดยรังสี UVC ที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคได้ดี จะมีความยาวคลื่นที่ 253.7 นาโนเมตร ซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตคนและสัตว์ไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ได้ รังสี UVC สามารถทำลายโครงสร้างที่อยู่ใน RNA ของไวรัสและ DNA ของแบคทีเรีย หรือสิ่งมีชีวิต ในปัจจุบันมีการจำหน่ายเครื่องฆ่าเชื้อโรคด้วย UVC แบบระบบเปิด ซึ่งไม่ปลอดภัย และไม่สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา หากมองเห็นหรือได้สัมผัสจะอันตรายถึงตาบอด และเป็นมะเร็งผิวหนังได้ แล้วรู้ไหมว่ามีเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศด้วยรังสี UVC ที่ปลอดภัย ใช้งานง่ายและฆ่าเชื้อโรคได้จริง คนและสัตว์อยู่ได้ขนาดเปิดใช้งานกับเครื่อง UV Care 254 Airflow ที่เน้นกำจัดเชื้อโรคในอากาศ และมีอัตราการฆ่าเชื้อมากกว่า 99.99% ด้วย UV dose 147,600 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตร ฆ่าเชื้อภายใน 1.6 วินาที จาก Killing Zone ปกป้อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอกลางคืนหรือตอนไร้ผู้คน เพราะไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในห้อง และไม่มีผลกระทบข้างเคียง การใช้งานง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอน ติดตั้ง เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ อากาศที่ปนเปื้อนเชื้อโรคจะถูกดูดเข้าไปสู่วงกลมสีฟ้าที่เรียกว่า Pitch in Area โดยที่ Pitch in Area นี้ได้รับการคำนวณขนาดพื้นที่วงกลม ขนาดรู ระยะเอียง ตำแหน่งเจาะ และจำนวนรู เรียกว่า vanishing point เพื่อสร้าง air resistance ซึ่งจะทำงานสัมพันธ์กับ LS fan ภายในเครื่อง และทำให้สภาวะการไหลเวียนของอากาศกลายเป็น deacceleration airflow โดยเปลี่ยน diffuse air รอบๆเครื่องให้พร้อมที่จะเข้าสู่ flow state ภายใน killing zone ตลอดจนไปถึง end zone การทำงานภายใน killing zone นั้นมีประสิทธิภาพในการทำลายเชื้อโรคได้มากกว่ามาตรฐานถึง 40 เท่า และผ่านการทดสอบมาตรฐานการฆ่าเชื้อโรคจาก Biotech ด้วยนวัตกรรมการฆ่าเชื้อลิขสิทธิ์เฉพาะของ Sol-N Tech ภายใต้การควบคุมการทำงานทั้งหมดของเครื่องด้วย SIB พิสูจน์ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคในอากาศจาก 2 สถาบัน ความสามารถในการฆ่าเชื้อใน Killing Zone นั้นใช้ Tubular UVC Emission ที่ควบคุม Light Intensity ด้วยระบบ RRR ผ่าน Sol-N Intelligent Board พร้อมเทคนิค Backscattering ที่ใช้นวัตกรรม Aluminum Mirror Effect Cool Reflection และ Light Bulb ให้กลายเป็น Perfect Shot to Kill Germ ในการฆ่าเชื้อโรคที่ปะปนมากับอากาศ โดยการทะลุทะลวงเข้าไปทำลายถึง RNA และ DNA ทำให้สามารถกำจัดกลิ่นได้ด้วย เนื่องจากสาเหตุหลักของกลิ่นมาจากเชื้อโรค โดยปราศจากรังสี สารเคมีและก๊าซโอโซน ด้วยเทคโนโลยีการควบคุม Internal Light Surface Optional ของ Sol-N Tech ที่มากถึง 2 ชั้น ทำให้เครื่อง UV Care 254 Airflow ผ่านมาตรฐานของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติที่มั่นใจ ปลอดภัย และไม่มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต UV Care 254 Airflow ควบคุมการทำงานของระบบไฟฟ้าในเครื่องทั้งหมดด้วย Overcurrent and Short Circuit Protection รวมถึงอุปกรณ์ภายในเครื่องทั้งหมด ซึ่งมั่นใจได้ในความปลอดภัยระดับมาตรฐาน เปลี่ยนอากาศรอบตัวคุณให้ปลอดภัยด้วย UV Care 254 Airflow UV Care 254 Airflow นวัตกรรมการฆ่าเชื้อโรคในอากาศ ด้วยระบบแสง UVC ที่ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ขณะเปิดใช้งาน ผลิตโดยบริษัท Sol-N Tech จำกัดที่ได้รับการรับรองจาก สวทช ให้เป็นบริษัท Tech Startup ด้านเทคโนโลยี โดยผลการทดสอบในด้านคุณภาพและความปลอดภัยในการใช้งาน UV Care 254 Airflow ได้ผ่านการพิจารณาจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคได้จริง